ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทายแฟนตัวเอง EP 2 นั่นเองเลยนะครับ ทุกคนนะ ว่าแต่ลักกี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
แล้วทีมงานเราล่ะเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ยพร้อมหรือยัง
ทีมงานก็พร้อมครับ
ทีมงานพร้อมนะ แต่ว่ายังไม่ได้โทรหาทีมงานใช่ปะ
ใช่ไอตัวสร้างห้องรอเลยครับ
เอา ได้ เดี๋ยวคนนั้นสร้างห้องรอนะ โอเคครับทุกคนคือตอนนี้พี่คนนั้นก็ได้สร้างห้องรอแล้วนั่นเองเลยนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะรอทีมงานแล้วก็รอพี่ลักกี้นะครับผมเข้ามานะครับ
1 hour later.
โอเคครับทุกคนซึ่งตอนนี้ก็มีทีมงานเรามาแล้วนะครับผมคือพี่ลักกี้ก็เพิ่มความยากมาให้พี่คนนั้นนั่นเองเลยนะครับ ทุกคนนะเพิ่มจาก4คนนะครับที่ให้พี่คนนั้นทายนะ เพิ่มมาเป็น5คนนั่นเองเลยนะครับ ทุกคน <laughs> พร้อมยังครับทุกคนพร้อมยังครับ
จะหลับแล้ว อีเดียวนะ
โอเคไป
ได้เวลาฮีโร่
โอเคครับทุกคนซึ่งตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมก็อยู่ในโหมด Craft Land นั่นเองเลยนะครับทุกคนนะเป็นโหมดสร้างห้อง 6v6 นั่นเองเลยนะครับแต่ดูแล้วทำไมแบบทางช่องของพี่ทำไมพี่อยู่คนเดียววะ เอายังครับเนี่ยอ่ะจะให้เวลาไปยืนเรียงกันนะ
ก็เอาดีเอามาดี
เอาไปยืนเรียงกันไป
อ่ะยืนเรียงกันสาว
คนจริงไม่พูดเยอะหรอกไปถึงก็ทายถูกแน่นอน
ๆเรียงกันฝั่งโน้นอ่ะ
อยู่ไหนวะเอาอยู่ฝั่งไหนวะอยู่ไหนอะไม่เห็น เอ้ยใครซื้อปืนพกมาวะเนี่ย
ไม่รู้ตอนนี้ก็ไม่รู้นะ
รู้สึกเหมือนว่าแบบคนที่ซื้อปืนพกนั้นน่าจะเป็นลักกี้นะดูจากทรงนะเพราะว่าลักกี้เป็นคนซุ่มซ่ามมือไว
ทำไมเธอทายถูกอ่ะโหไม่เอานั่นก็เลือกเลย
ไม่รู้อ่ะ ขอเลือกเป็นคนนี้ก็แล้วกันนะคนนี้ถูกนะโอเคนะไม่รู้ใช่หรือเปล่าวะใช่ไหมฮัลโหลขอเสียงหน่อย ยิงเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคถูกปะ
ไว้ถูกต่อยหัวเลย
อะไรเนี่ย
ต่อยหัวเลยต่อยหัวเลยเออ อยากรู้เหมือนกันนะว่าคนนั้นจะพายลักกี้ผิดในกี่รอบ
ไม่รู้นะอันนี้ก็มีอยู่8เกมใช่ปะ
ใช่
มีตั้ง8เกมมีโอกาสตั้ง8เกมนะ คือถ้าเกิดว่าคนนั้นทายไม่ถูกนี่ถ้าเกิดคนนั้นแพ้นี่ทำไงอะแบบมีบททำโทษอะไรปะ
ไม่มีก็จะงอน
ทายไม่ถูกก็คืองอนแย่แล้วทุกคนเอ้ยขอกดออกได้ไหมอะขอกดออกได้ปะ
อยาก ไม่ได้ ก็อยากรู้เหมือนกันไงเออเล่นเกมมาด้วยกันจะเข้าปีแล้วยังจำกันไม่ได้เหรออือ
โอ้โหแต่งตัวกันมาเหมือนกันขนาดนั้นใครจะไปจำได้ แล้วจะรู้ปะเนี่ยว่าใครเป็นใครอ้าวใครวิ่งออกมาเนี่ยใครวิ่งออกมา
อุ้ย โอ้ยหลงวะ ใครจะไปบอก บอกก็รู้ดิ
เดี๋ยวให้เวลาสลับกันนะให้เวลาสลับกันเลยเดี๋ยว่
ไม
จะไม่ขอดูอ่ะให้เวลา
ไม่ไม่วงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเลือกเลยก็แล้วกันไม่รู้ว่าจะเอาคนไหนดี
โอเค
ยิงเลยยิงไปคนนี้ก่อน นี่ยิงเลยคนที่วิ่งออกมาเนี่ย ถูกปะ
ถูกค่ะ
เอ้ยถูกเฉยป่ะเฮ้ยถูกเฉย นี่เรียบร้อยครับหมดตี้ครับหมดตี้แงตึงปะ
วันนี้เรามีสาวเยอะมากเลยโอ้ยมีแต่สาวสวยๆน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
มามันต้องมีแบบผลที่แบบเราทายถูกบ้างแหละคือแบบโคตรสับสนเลยเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใครขยับคนนี้ขยับใช่ปะนี่ยิงเลยคนแรกคนนี้ขยับ นี่คนสองครับ อันนี้คนสาม อันนี้คนสี่ครับ ถูกไหมครับ
เออดา จัดการ วันนั้นขี้โกง อืม
ขำจนเจ็บท้อง ไส้กรอกมันจ้านี่ที่เห็นอยู่ในมือนี่เป็นไส้กรอกนะจ้าไส้กรอกนะจ้าไส้กรอกนะ คนบ้าแล้วไส้กรอกมาฟาดเล่นเป็นไงบ้างครับสาวๆเรียงกันเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วเสร็จตั้งนาน
อ้าวทำไมไม่บอกนะโธ่ รอตั้งนานเลยรอทายตั้งนานนะเนี่ย
อืม มาแล้ววิ่งมาอย่างเท่เลย นี่ <laughs> มีลีลา ใช่เลือกเลยอุ้ย อุ้ย
โอ้แดงเถือกเลยแดงเถือก
โอ้ย เอาเลยไอ้จัดการสวย
อ้าวไม่ถูกใช่ปะ อ้าวไม่ถูก
มีแต่สาวๆน่ารักทั้งนั้นเลยโอ้โหไปวิ่งในโซนนี่แบบอืม เอ้ยทำไมพี่เห็นดอกไม้คนหนึ่งลอยอยู่เลยอะใครให้ดอกไม้
ไหนอะเสร็จยังเนี่ยเสร็จยังเสร็จยัง
ดาดาไปให้ดอกไม้ใครอะ เสร็จแล้ว มีคนแอบมอง
ไม่ได้แอบกำลังเล็ง M79 อยู่ตอนเนี้ย นี่ยิงไปเลยครับยิงไปเลย เดี๋ยวมันนานเดี๋ยวมันนานเราต้องรีบจบเกมไวๆ
อุ้ยเอาเรื่องว่าอุ้ย
ถูกปะ เอ้ถูกเฉยเอาต่อยอะไรต่อยอะไรไม่ทายถูกก็ต้องแบบไม่ต่อยต้องให้เรายิง
เอาปืนไปด้วยนะเอาปืนไปด้วยเอาปืนไปด้วยสวย
อะไรจะเอาปืนมาโถมคนนั้นเหรอ
ใช่
กดออกได้ปะเนี่ย โอเคครับตอนนี้เรามาดูท่ายืนของสาวๆก่อนนะครับผมว่าเขายืนกันยังไงนะฮะ
ยืนเหมือนกันหมดเลย
ลักกี้ยืนยังไงวะเนี่ยโอ้ดูไม่ถูกอ่ะเอาไปเลยเปิดไปเลยทุกคนนี่เปิดไปเลย แล้วทีนี้เรามาเลือกเอาสองคนนี้ว่าเราจะเอาใคร
อืมเอ้ยจั่ว เด้อ ยิงหัวเลย
โยโยโยทายไม่ถูกโยทายไม่ถูกโย
ใส่ไม่ตายใส่ไม่ตายสักที มาต่อเกมถัดไป
<laughs> มีใครจะเอาไส้กรอกไหมครับ คือวันนี้ผมจะมาแจกไส้กรอกนี่เลยนะครับ ไส้กรอกเห็นป่ะ ผมจับไส้กรอกมาแล้วก็เวียงเวียงเวียงฟาดฟาดย่อไส้กรอกไม้ละ5 บาทย่อเห็นป่ะดูมือดูมือ คือวันนี้ผมจะมาแจกไส้กรอก โอเคครับทุกคนเราจะไปทายอีกรอบนะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะทายถูกหรือเปล่านะฮะ
พระเอกมาแล้ว
เห็นไหมเนี่ยอะไรอยู่ในมือเนี่ย
เดี๋ยวจิตก็
<laughs> ปล่อยออกไปได้ตายหมดเลยนะ
ถ้ายิงมาตาย เอาดิลองเสี่ยงดวงป้า
เอาดิมา
ใครจะรอดเอาลองเสี่ยง
เอาดิ <laughs> ตายหมด
ไม่รอดสักคน
ตายหมดทุกคน <laughs> อย่างชอบเลย เหนื่อยใจกับตัวเอง ไม่รู้ว่าจะเอาคนไหนดี จะทายคนไหนดี มาถึงเราก็จะยิงเลย
อืม
โอเคครับ
ทำไมพี่คนนั้นเขาทายผิดบ่อยจังวะทุกคน โอ
อ้าว
้
มาเดี๋ยวจะตั้งใจทายแล้ว มา
อืมดื้อสมัดเลยสาวๆนี่ก็เดี๋ยวก็ F79 ยิงมาตายหมดทำไงทีเนี้ย
เอาดิมา
ใครจะรอดเอาลองเสี่ยง
เอาดิ <laughs> อีกคนทำไมไม่มาน่ะ ใครอ่ะ อีกคนน่ะ มาช้าเดี๋ยวต้องโดนทำโทษเลย คนนี้มาช้าเนี่ยโดนไปก่อนเพื่อนเลย คนนี้มาช้า
อืมโอ้ย
โอเค
จัดการจะถูกแล้ว
จะถูกแล้วเหรอ เอาแสดงว่าเราทายผิดคนใช่ปะ
สำหรับหน้า
เออ อย่างน้อยเราก็แบบทายถูก2 ครั้งนะ
แค่สองครั้งทายผิดกี่สิบกว่ารอบ
นะ ขอแอบดูได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
ก็ไม่รู้เหมือนเดิมนั่นแหละว่าใครวิ่งมาหรือแบบใครวิ่งมาก่อนหรือมาทีหลังอะ
เข้ามาเลยก็ได้
มาเลยนะ
พร้อมให้เลือก
คือแบบว่าเกมหน้านี่คือกระโดดเข้ามาได้เลยนะ
ใช่
คือคนนั้นไม่รู้อยู่แล้วไงว่าใครมาก่อนหรือมาทีหลังอะ
อ่าใช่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 
ใช่ เพราะว่าแบบ
เอาไงดีนะ
แม ปเป็นแมปเดียวกันน่ะ มันต้องยิงจากด้านหลังเว้ย ยิงจากด้านหลังไป แล้วเราก็ไปรับหัวใจจากด้านหน้า
<laughs> เหรอ
ใช่ รับหัวใจจากด้านหน้า
เราหัวใจหรือกระสุนกันแน่
สุดท้ายแล้วเรารับกระสุนแทนหัวใจ โอ้โหทุกคนก็จะจบเกมแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือ2เกมนะครับทุกคนนะ มาเดี๋ยวจะวิ่งไปเลยนะ
วิ่งมาเลย
คือคนนั้นไม่รู้อยู่แล้วไงว่าใครเป็นใครที่แบบวิ่งมาก่อนหรือมาทีหลังอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้อยู่แล้วอ่ะถึงแม้ว่าเราจะแอบดูขนาดไหนแล้วก็ทายไม่ถูกหรอกว่าใครมาก่อนหรือใครมาทีหลัง ดูเหม
สวยมากเลยื
อนคนนี้เป็นลักกี้นะใช่ลักกี้ไหมใช่เธอไหมใช่ใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อใช่นะโอเค ใช่เธอใช่ปะโอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนฆ่าตัวตายเลยครับ <laughs> หยอกหยอก เดี๋ยว
เออเออเออสมน้ำหน้า
ไม่ถูกอีกแล้ว เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วอ่ะเอ้ยใครกระโดดใครกระโดด กระโดดล้อเราอ่ะกระโดดล้ออย่ากระดิกนะ <laughs> กระดิกโดนยิง <laughs> โอ้ยจะทายถูกปะเนี่ยคนไหนลักกี้คนไหนไม่ใช่ลักกี้เนี่ยรู้สึกว่าคนกลางน่าจะผิดนะ แล้วก็ฮัลโหลใช่ไหม ไม่น่าใช่ อ่ะถูกปะ
<laughs> ทำไมต้องทายถูกด้วยอ่ะ
เอ้ยถูกเฉยว่ะเฮ้ยนึกว่าจะจบเกมแล้วทายถูกเฉย อะไรอะไรทำอะไร อะไรทำอะไร ไอ้ทุกคนคือตอนนี้เราก็ทายถูกมา3ครั้งแล้วนะครับทุกคนนะตอนแรกนึกว่าจะผิดนะเป็นเพราะดวงแท้ๆเลยนะครับทุกคนนะ พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
ดีๆนั่น ดูเพื่อนขยับออกไปแล้วเนี่ย
เอาแสดงว่าคนที่ขยับออกมานี่เป็นเพื่อนเธอใช่ปะเออแสดงว่า2คนนี้ไม่ใช่เธอ เธอมีพิรุธเมื่อกี้อ่ะ เธอมีพิรุธใช่เธอมีพิรุธเมื่อกี้อ่ะ
ไม่รู้ ใช่เหรอ
ใช่เธอมีพิรุธ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
อ่ะถูกปะ
ใช่เหรอพี่อ้อยใช่เหรอพี่อ้อย ใช่เหรอ
อ๋อไม่ถูกโยโย่ เรียบร้อยหมด
สอง อืมไอ้ตัวทำพี่ทำไมอ่ะ
เขาก็ทายถูกอยู่นะไม่ใช่ว่าเขาจะทายผิดไปทั้งเกมเลยอะอย่างน้อยเขาก็ทายถูกไป3เกมนะเห็นปะ ไม่ให้งอนคนนั้นทายถูกอยู่
โอเคไม่งอนก็ได้ งั้นเข้าไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
โอเคไอ้ตัวงั้นเข้าไปก่อนนะ
ครับผมโอเคครับ เอาละครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับซึ่งในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนก็น่าจะสนุกกับคลิปนี้นั่นเองเลยนะครับทุกคนนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคครับทุกคนบ๊ายบายครับรักทุกคนนะครับ